สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับเบาดำครับ
ล่างเห็ดแยกปลากับหัวตะแล้วค่ะสิเห็ดเนื้อยูเนื้อกินสู้กินมื้อเนี่ย นี่ล่ะที่เขาต้มหน่อไม้ไว้เนี่ยค่ะนี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้อ้วรั่วซึ่งเห็ดหูหนูหน่อยๆมื้อนี่เล้าๆแซ่บๆเนาะค่ะเสริมซื้อเห็ดหูหนูมานำนี่หน่อไม้ที่เขาต้มเมื่อวานนี่อันนี้หน่อไม้ป้าอันหน่อไม้กระซาที่เขาหามาจากป้าเนี่ยค่ะเหลืออยู่หน่อยนึงหลังจากกินกับเจ้ากับปีหลายมือแล้วเนาะเขาก็นำมาปอกแล้วเขาก็สิทุบทุบเป๊ะทุบเป๊ะจนได้หลายเติบแล้วเขาก็ค่อยสิ เอามันในแกงแซ่บๆนัวๆอืม อืม ปอกนี่พี่น้องนี่เด้อปะเนี่ยปอกแล้วเขามาทุบหน่อไม้ต้มจืดแล้วเนาะค่ะ นี่เขาเอิ้นว่าแกงทุบเป๊ะเนาะค่ะใส่น้ำยานางไปเลย อืม แกงตอนใหญ่ๆนะคะอร่อยอร่อยคุณนะ โป๊ะ โป๊ะ นี่กับผ้าเครื่องกันเนาะมันสิโป๊ะบ่ได้ ทุบหลายเพิ่นสิแตกโพด แกงโคโลเคเลแกงแซ่บๆ อืม นี่แหละค่ะสิแกงจะเครื่องนึงอยู่ค่ะพี่น้อง อ้วรั่วใส่กันรสเนาะเดี๋ยวจะเสริมปอกก็เนี่ยค่ะ แกงเป็นนอเลยเด้อค่ะพี่น้องพุ่น อืมได้หลายแล้วไปเด้อพุ่น
ไปแล้ว
อืม นี่ นี่มาบัดเดี๋ยวค่ะเอามาซอยเครื่องเด้อค่ะ เครื่องเขากับมีนี่แหละค่ะพริกแห้งตะไคร้เนาะ ใส่พริกแห้งไว้กับน้ำโคกนี่กันเฮ็ดสองเมนูนี่แหละเหรอเอามาเพื่อสลิงเนี้ยเนี่ย ซอยตะไคร้กันมาค่ะ เครื่องแกงแล้วใหม่กับมีตะไคร้พริกแห้งหอมแดง นอกนั้นเขาจะใส่เมียดอย่างกับเมียดเด้อค่ะมื้อนี้เมียดเห็ดหูหนู แล้วก็ผักขาเนาะค่ะอยู่หลังบ้านยังไม่ได้ไปเก็บเขาเบื่อ เบิกเขาไปไหน
ไม่
อืม อึ๊บ ใส่ไปเลย แกงเสบๆนัวๆสดอ่อนๆดูพี่น้อง ตำข้าไปเนี่ยตำให้ละเอียดเด้อค่ะ
ใส่ลงไป
เขาเบื่อเด้อค่ะพี่น้อง มักขุ่นก็ใส่หลายแต่ว่าใส่หลายหลายมันก็แข็งโพด เอาก็ใส่พอดีพองามหยุมหนึ่งค่ะ
ใส่เหลือ
หอมค่ะ หอมแดงสามหัว ลงไปค่ะ โขลกใส่กัน ละเอียดแน่ก็ได้บ่ละเอียดก็ได้แล้วก็หอมแดง ว่าเขาปรุงหม้อน้อยปรุงง่ายอยู่ดอกค่ะเวลาแม่เฮ็ดขายต้อง เฮ็ดให้ละเอียดหมดทุกอย่างมันก็จะถึงกัน อืมเอาได้แล้วค่ะ ไปแกงหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูนำเด้อค่ะ ใส่ไปน้ำกันเลย ตักเครื่องใส่ ตักใส่อยู่นี่เลย แล้วก็ไปปรุง อืม เอาไปข้างแก๊สไปไหนค่ะ เกลือค่ะ ชูรสเด้อพี่น้องนี่ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ อืม ขนแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาเบื่อเขาสิติดหม้อค่ะ บุดเดียวนั่นดิเนี่ยมันไฟรุ่นนี่ นะเก่งแข็งๆเด้อค่ะเก็บผักขามาไว้รวดบัดนี้พี่น้อง อันเฮ็ดสูตรเครื่องสุกแล้วกะอันซีมเบิ้งพอดีแล้วก็เติมผักขาลงไปกับเม่นจบค่ะแกงหน่อไม้แซ่บๆคุณน่ะ อืม ลูกโดดเด้อพี่น้องอ้าวลูกโดดลงไป ผักขาพี่น้องมันเนี่ยค่ะใส่เป็นงางสิเลยเด้อค่ะ ปึ๊บ นี่ เสียบเรียบร้อยค่ะคักแน่ เสียบก็นี่จากสิว่าจังไดแล้วเนาะเบิ้งพี่น้องพอนแก๊สจักหน่อยเนี่ย เบิ้ง อู้ แกงเปอะ ว่ามันแกงเปอะดอกเนี่ยแกงเป็นนอปุ่นน่ะ โอ้ มาพี่น้องมาดู แกงหน่อไม้ค่ะหน่อเป็นนอเป็นนอ ปุ่นน่ะ เสียบเรียบร้อยค่ะเอา อีกเมนูหนึ่งค่ะจากปลาลูกคอกเขา อีกหนึ่งเมนูค่ะ ปลาคอเขาเนาะที่เขาไปงุ้มหมาพี่น้อง ปลาคอนค่ะบ้านเสริมจะเอิ้นปลาลูกคอก ซุ้มตาย ซุ้มบ่ตายกับอันนั้นปล่อย หมกหม้อเด้อค่ะพี่น้อง หมกหม้อ ทุบตะไคร้ใส่แบบลาวๆเลยค่ะ ตะไคร้ใส่แบบลาวๆมีดเขาเนี่ย ค่อยกินง่าย อืม อ่ะ นี่ปึ๊บตะไคร้ใส่ค่ะ หอมแดง หอมแดงก็ใส่ นี่ ปึ๊บ ผักอีตูต้นหอมค่ะลงไป พริกสดกับสิใส่เป็นหน่วยนะค่ะ ค่ะ ใส่พริกลงไป บ่ต่ำเด้พี่น้อง อึ๊บ นี่ เครื่องปรุงเขากับ ชูรส กับน้ำปลาแดก พอ น้ำปลาแดกค่ะน้ำปลาร้าสาวเสริมนี่ใส่ทุกอย่าง คนเข้ากันเลยนะคะ เกลือหยอดหน่อยนึงก็ได้เด้อพี่น้อง อืม ไปไปในข้างหม้อเลยค่ะ อ่าฝาหม้อมาปิดค่ะมกหม้อเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ้งบัดซุกบัดเนี่ยค่ะแล้วเสริมสิไปตำบักหุ่งทาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง อืมสุดยอดเมนูเข้ากันเลยค่ะ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง หมกหม้อปลาลูกคอกเนาะ ตำบักหุ่งใส่บักเขือคืนมือนี่แซ่บๆปูดองเขาเป็นแล้วเด้มือนั่น บ่ใส่บ่ บักเขือคืนใส่ปูดองพร้อมมือนี่ แซ่บ เล่น อืม อืม พริกค่ะ โอเคค่ะ บักกอก ใส่บักขามอีกเด้อค่ะ บักนาวลืมซื้อมือนี่ไม่ต้องใส่ค่ะแซ่บคือเก่า ปูดองค่ะ นี่ที่เขาไปก้นมือนั่น ดองไว้โอ้หอมนี่ อืมอยากมีขายพี่น้องนี่เพิ่นสั่งหลายหลายเพิ่นบ่มีเด้อค่ะ แล้วเสริมกับไปก้นเอากับน้ำหูดำมาไว้กินซื่อๆหุ้งก็สิใส่พร้อมกันกับอีปูรสมือนี่ อืม แซ่บคักเด้อมือนี่เด้อเอา เป็นประสาทพี่น้องลืมใส่แป้งนัวกับน้ำปลาแดกสิตำกินรสซะมันเนี่ย อืม อืม น้ำปลาร้าขวดเดิมใช้ได้ทุกเมนูจริงๆ หนึ่งจองไปเลยค่ะ อืม น้ำลายไหล โอ้ย
น้ำสิแหลกโพด ปูอะ
อืม อืม สีม อืม อืมมาเด้อบัดนี้พี่น้อง อืม ครบเครื่องเรื่องความแซ่บค่ะ อืม ไปตักแกงไปนะค่ะตักแกงตักอ้อ มกหม้อเฮา อืม หาพระเขาเลยเถอะ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งโอ้ สุกแล้วหอมนี่เปิดขึ้นมาสั่นหอมคักหอมแน่พี่น้องดูปุ่นน่ะอืมไปเฮาไปตักเลยไปนะค่ะแกงหน่อไม้ก็สุก มกก็สุกละปุ่นน่ะสูงให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนี่เถอะปุ่นน่ะโอ้ มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน อืม แซ่บกระดอกกระเดือพี่น้อง หากินยากเด้อเนี่ยส่วนสิได้ยังสิเด้อพี่น้อง อันนี้ไปพ่อแล้วยุบยิบยุบยิบยุบที่แรกสั่งใจกันอยู่ว่าในหูดำว่าปลาสิวงมลงไปแม่นปลาคอ แม่นมดปุ่นนะดู หอมหอมค่ะ จะเสริมกับแม่ซอยกันปรุงเด้อเนี่ย
<laughs> มาแล้วจ้า
อืม โอ้เนี่ยครับพี่น้องเขาเอิ้นแกงหน่อไม้อ้วรั่วสมสุภาษิตคำว่าอ้วรั่ว ถ้างั้นนี่ขันแกงกินเองจะเป็นจังซี่เลยเด้อค่ะที่บ่ค่อยเห็นน้ำดอกพี่น้อง แกงไปขายพี่น้องชนจนว่าเอียงก็ ขอน้ำ แกงไปขายก็คือแกงให้เฮียนกินนั่นแหละมัน เอา อืม มามามาพี่น้อง
แซ่บเถอะว่ะ อดบ่ได้
พูดน่ะ
เนาะ
กินข้าวน้ำกันเลยมือเนี่ย มาพี่น้องตำบักฮุง หมกปลาแกงหน่อไม้ค่ะแซ่บหลายพี่น้องมา
อืม
มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวน้ำกันค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีกินข้าวว่ะพี่น้อง เช้าเที่ยงแลงค่ะมื้อนี่
อดบ่ได้ดอกเขาเขาเสียงมัน
บุก แม่ก็เลยว่าโอ้จะกินข้าวพร้อมกันสั่น
<laughs> เห็นแล้วกิน
มีแต่เนี้ยเป็นแต่แซ่บเนาะแม่เนาะ
ก็ได้กินไปแต่แซ่บ
พูดตำมะฮุง
มาแล้วจ้า
ตำมะฮุงใส่บักขามเปียกค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องใส่บักเขือคืนใส่บักกอกใส่ปูดอง
อืมมีแต่แนวลาวๆจ้ะ ลาวสุดๆ
อืม เอาแม่จะจานน้ำหอม
นี่ล่ะ
อืม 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 อืม
เหนียวคลิปนี้ จบพี่ โอ
แซ่บคักแซ่บเนี่ยอืม
้ แซ่บแท้แซ่บว่าติ แซ่บแซ่บ
ปลาคอมันตุ้ยป่ะนุ่ม
อืมตุยเลย
ๆน่ะ เป็นนุ่มๆไหม อืม
มาแล้วจ้า
อืม เนี่ยบะหมักอย่างเดียวมันห่อน
นี่จะมาหอมอ๋อสดหอมหอม
ตัวสำเนียงมันแกงซะน้อยไม่สม
อืม
ผู้ใดบ่มักนั่นก็บีบขี้ออกเนาะ
มันไม่ขี้หรอก
มันไม่ขี้
โอ้โห
อืมบ๊ายบาย อืม ตั้งมาเบยไว้กันซะ
งั้นเขา เอามา
อืม แซ่บง่ายพ่อ
แซ่บแซ่บกินกันนะแซ่บ
บ่มีแนวกินดอกกับดอกผักติ๋วเนาะ
แม่น
มึงดูป่านซากุระมาโซพี่น้องเนี่ย
เอามากินเนาะกินเนาะกินกับอ้อมปลาไป
ดอกซากุระพ่อไปเอามา บ้านพ่อลุงค่ะ งามงาม
ตัวกำลังเป็นดอกจ้ะ อืมแต่ผักน่ะ ต้นป่าเอิ้น
ย้ำแรงกับผักย้ำแรงย้ำฝนกับผักย้ำฝนน่ะ
อืม
คนเลยป่ะเนี่ย
นี่คุณบอกก็
อิสานบ้านเฮาหาอยู่หากินง่ายได้พี่น้อง เพราะว่ากินง่าย เห็นนั่นเห็นนี่ก็เด็ดมากิน ผู้หนึ่งกินผู้สองก็กินตามมัน
ใส่ห่อน
อันนี้แซ่บอีหลีเนาะ
ไปลองเส้นโตแล้วจ้ะ ก็รู้
น้องหยำมาหมัก
อืม
เดี๋ยวเห็นไหม
แล้วสิลงไปน้าปังอีกเพิ่นสิบอก ข้ามเลยนะ
ปิดเครื่อง
อืม
ปิดเครื่องเลยเอาสูตรมา แต่สดน้ำร้อนกินก้อนเลยเดียว
ลูกเลยตักมาไว้นี่ลูกกินเร็ว ว่าไหว มันสั่นปากพงหมด เผ็ดแน่ปะเนี่ย นี่นะแกงนะคือพอดี
ก็ดีอยู่
ตวดดีเนาะ
ก็ดี ก็ดีแซ่บจ้า
พอดีแซ่บตวดตาดเดียว จืดชืดลายกับบ่แซ่บ ขอเหมา <laughs> เมาเลยตีเต็มหม้ออยู่
อืม
เมาค่ะเมาเต็มหมออยู่ มีแต่เนี้ยไปเพชรบัดห้าว อ๋อ
งอนแล้วอีกอะ
มันฮ้อน
อืม อืม
ให้เลยบอมให้เลย
โอ้ยงามว่าละ
บอมให้บอมให้มันเผ็ดอ่ะ
อ่ะเงือปากคอละเป็นคือเป็นก็นุ่มๆสิบัง
คอมันตุ้ย
อ๋อ นุ่มๆอ่อนๆแซ่บๆ
แซ่บเนาะแซ่บ
ว่าเขาไม่มาอยู่หน้าร้านเขาจะง่าย เห็นฮ้อนเหมือนกัน คนมาและตักขาย
ทักขายทักขายแล้วนะ
อืม ดึงดูดใจให้ดิน้อง หายังไม่ได้กับเฮ็ดขายหน้าร้านมั้งจ้ะ ให้บ้านกับมักกันดิ
แกงน้ำไม่กับแกงมันฮ้อน
อืม
แกงไม่ จากขาย ซุปชุดนี้ไปกินนั่นหนู มันนั่นเหนียวอ่ะ
ซุปคองัวใส่ดอกผักติ้วเนาะ เฮ้ยแซ่บ
หาอะไรกินเนี่ยครับอันนี้มันอิ่มนะ
เห็นดอกผักติ้วเนี่ยป่นปลาทู
อืมบนป่า
มันปลาทู สวนกันเลยเฮา คนนึงป่าคนนึงตำหู
ตำกันพูดน้ำมันนะ อืม
แซ่บแล้วจนตำกัน
มันมีป่าอย่างมาป่นเลยนะ
ตัวเปียตัวเปีย มาเถอะจ้า
งามเนี่ย
เผ็ดใช้ฮ้อน
ซื่อๆอยู่มันหัง
เผ็ดใช้ฮ้อน
เพิ่นว่าเพิ่นกินอันนี้ผักขาวท้องเพิ่นละร้อนแหลงสั่นให้อุดำว่า
มันเผ็ด
เสริมแล้วบ่มักก็เลยบ่เคยได้ร้องกับเราจักเทื่อ
แซ่บไปด้วยล่ะ
มักไผมักมัน
อืม
มันตำหุ้งเพิ่นกับเผ็ดแล้วมันรสนี่มัก ผักกระท้องตำหุ้งเผ็ดบ่ดิ
แต่ว่าบ่แม่นสาวเสริมบ่มักผักขาวท้องเด้ข้าว บ่มักผักขาวท้องกินกับตำบักหุ่ง เอา ให้อีหลีเห็นบ่
อันตัวผักกระท้องใช้ตำหุ้งต้องเผ็ดอืม
บ่
ลองชิมมึงให้มา
ทั้งว่าก็อยากกินย้ำก็กินตำบักหุ่งก็กินผู้เดียวหั่นล่ะ
แซ่บไหมล่ะเสาบ่ได้เหรอ ไม่ถึงเสร็จนัวครับ
คันบ่กินกับหมูใส่หลายก็เลย
บ่เผ็ดบ่เผ็ดปานใดทางบ่เผ็ดน่ะแต่ว่ากินตำ
อ่ะ
เออผักข้าวท้องเพิ่นเผ็ด
ลูกเหลือซื่อๆอยู่เนาะ
สั้นเพิ่นก็พากินสั้นเพิ่นสิพากินใส่แต่ซุปหน่อไม้บ่
เขาก็ฟ้องอยู่มา
อืมบ่เข้าแนวอื่นเด้ เอากับซุปหน่อไม้คันหน่อไม้ส้มก็บ่ปานใดอีกหน่อไม้ส้มต้องผักกฐินบัด
ในหมูดำแล้วมักแต่ตำมะฮุ่งกับผักข้าวท้องล่ะ คนเขาเนี่ยเห็นอยากตำหุ่งก้อนมันบ้าก็จะนึกถึงผัก
อืม อันนี้
ให้เห็นผักข้าวท้องแล้วก็อยากตำหุ่ง
อืมนี่ล่ะ
เนี่ย
อืมแซ่บปะ
แซ่บปานน้ำแม่เนาะ
อืม
ตุยตุยนุ่มๆ
เออนุ่มดูก็บ่มีบัด น้ำบ่
ตอนแรกคิดยากเลย
บ่มี
สิหยาบ่อยู่เพราะว่าเป็นไงแล้วเนาะ ปกติเขากินปลาค้อนเขาจะกินรุ่นตัวแดงๆนะ เขามันจะมาขาย แต่นี่มันตัวใหญ่แล้วเนี่ย แต่ว่าซ้ำนี่ก็ยังไม่แตกกลุ่มเนาะ
บ่แตก ใหญ่อีหลีเติบอยู่
อืม
ขนาดต้นญี่ปุ่นมันแตกเห็นป่ะถ้าแบบปลาควัน ไม่ได้บืนไปเยี่ยมกันเห็นป่ะ
บ่ หมายถึงว่า เนี่ย น้ำน้ำขึ้น
อืม
น้องแกง
อืมน้ำตั้ง มันเป็นตักนะเนาะ
อืม อืม มาจ้ามีแต่แนวแซ่บ
อืมสาวบ่เป็น
ๆเอาบ่เป็นหาไป
เหงาแหละบัดนี้ค่ะเฮ็ดแนวกินก็เหงาละ บ่กินก็แห้งแซ่บนะ
แซ่บเซาบ่เป็น
ยังสิกินต่ออีกอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ต่ออยู่
บอกพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะก็สิฝากไว้ซะมีแหละเด้อพี่น้อง พามาเฮ็ดแนวกิน อาหารคู่อิสานบ้านเฮาอีหลีค่ะมื้อเนี่ยโดยเฉพาะเฮียนสาวเสริมเนาะค่ะตำบักหุ่งอ๋อปลามกหมอ แกงหน่อไม้ทุบแปะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นใส่เห็ดหูหนูซะบัดเนี่ยค่ะแกงล้าวๆเอาเนี่ยแซ่บคักค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แล้วเจอมากพี่น้องเด้อค่ะ